เพิ่งหยุดทานยาคุมกำเนิดได้เกือบหนึ่งเดือนแล้วลองใช้แผ่นตรวจไข่ตกช่วงกลางๆเดือนแล้วขึ้นขีดจางๆหมายถึงว่าไข่ยังไม่ตกแต่ก็เริ่มมีฮอร์โมนแล้วแต่ยังไม่มากพอที่จะทำให้ไข่ตกใช่ไหมนะคะอบอกยากนะคะอันนี้คือบอกยากจริงเพราะว่าโดยธรรมดาแล้วค่ะสมมติว่าคุณแม่ถ้าเกิดว่าท่านไหนนะคะทานยาคุมกำเนิดนานๆเนี่ยเชื่อไหมคะว่าในช่วงที่มีประจำเดือนเขาคือมีสถิติบอกนะคะว่าประจำเดือนในช่วง สองถึงสาม ครั้งแรกหลังจากที่เราหยุดยาคุมเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดไข่แฝดด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นถามว่าแล้วการที่เราตรวจแล้วขึ้นขีดจางๆเนี่ยแปลว่าแน่นอนแหละก็ต้องมีฮอร์โมนบ้างแต่ถามว่ามันมีเกิดการตกไข่ขึ้นไหมอันนี้คือไม่สามารถฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ายังไม่ตกไข่นะเพราะว่าต่อให้เราตรวจแล้วยังไม่เจอขีดที่เข้มชัดเท่ากับสองขีดเข้มเท่ากันน่ะบางครั้งก็มีการตกไข่เหมือนกันนะคะแค่ว่าตอนที่เราตรวจอะเราไม่ได้ตรวจช่วงที่ฮอร์โมนมันพีคเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าหากว่าท่านไหนนะคะกำลังปล่อยที่จะมีบุตรนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าหมอแนะนำนะคะควรที่จะไปตรวจอ่ายังไม่ต้องตรวจก็ได้ถ้าอยากจะลองตามธรรมชาติก่อนนะแบบที่ชัวร์ที่สุดเลยนะคะก็คือเรื่องความถี่ของการมีเพศสัมพันธ์ค่ะการมีเพศสัมพันธ์ที่เหมาะสมที่จะทำให้มีโอกาสตั้งครรภ์สูงสุดนะคะก็คือการมีเพศสัมพันธ์ทุกๆวันเว้นวันหรือวันเว้นสองวันถ้าหากทำได้แบบนี้ตลอดเดือนนะคะต่อเนื่องกันสามเดือนเนี่ยบอกเลยว่ายังไงก็ท้องถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการตกไข่และไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของเชื้ออสุจิ ยังไงท้องแน่ๆเพราะว่าถ้าหากเรามีเพศสัมพันธ์ทุกๆวันเว้นวันหรือวันเว้นสองวันเนี่ยเชื้ออสุจิจะพร้อมที่จะเจอไข่ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตกไข่เมื่อไหร่ปฏิสนธิได้เลยนะคะอันนี้คือความถี่ที่เหมาะสมที่สุดแต่ถ้าหากว่าเรามีเพศสัมพันธ์ที่มีความถี่ที่เหมาะสมแล้วอ่ะสม่ำเสมอแล้วสามเดือนก็แล้ว แต่ไม่ท้องเนี่ยคือจำเป็นจะต้องตรวจเพิ่มเติมละว่ามีปัญหาในเรื่องของความเข้มข้นของเชื้ออสุจิไหมหรือเชื้ออสุจิไม่แข็งแรงหรือเปล่านะคะหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการตกไข่ซึ่งตรงนี้แนะนำให้ตรวจแบบที่เรียกว่าไปพบคุณหมอดีกว่าเราจะได้คำตอบที่ชัดเจนมากกว่าการตรวจเองนะคะหรือดีกว่าที่เราจะเฝ้ารอไปเรื่อยๆนะคะอย่างน้อยตรวจให้รู้ว่าไม่มีปัญหาทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงเราจะได้บำรุงด้วยการทานวิตามินหรือว่าการทานยากระตุ้นตกไข่แล้วก็สามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์เองตามธรรมชาติแล้วก็ท้องได้เร็วๆนะคะไม่ต้องรอกันนานนะคะยังไงหมอก็ส่งกำลังใจให้ท้องได้เร็วๆนะคะทันเวลาที่เราต้องการเลยนะคะแล้วก็ขอให้เป็นการตั้งครรภ์ที่สุขภาพที่แข็งแรงด้วยค่ะ